สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Toyota Fortuner รุ่น MC คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของพรม ห้า ดี เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับ จะเป็นสีดำด้ายครีม แต่เราสามารถตัดเป็นสีดำด้ายแดงได้นะครับ ถ้าอยากได้ดีไซน์สปอร์ต หรืออยากให้มันดู แบบเฉียวๆนะครับ ดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นก็แนะนำเป็นสีดำด้ายแดง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ความแตกต่างของพรม ห้า ดี ตัวนี้กับตัวอื่นจะเป็นยังไงหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือใช้กิฟคู่ตัว แล้วก็จะมีกิฟงัดแบบนี้นะครับทำให้เวลาเราติดออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ย่นหรือมันจะไม่เลื่อนนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ จะไม่ขัดคันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางพาราแท้เนาะ พอเป็นยางพาราแท้ก็มันจะทนกว่าตัวอื่นนะครับ ตรงที่ว่าถ้าสมมติเป็นยางพาราแท้เนี่ยมันจะนุ่มเท้า หรือเวลาเราใช้รองเท้าส้นสูงนะครับ ในการติด ในการใช้นะครับ มันก็จะไม่ทะลุหรือไม่ขาดง่ายนั่นเอง ส่วนเนื้อของตัวพรมนะครับ ก็จะเป็นหนัง พี ยู พอเป็นหนัง พี ยู เนี่ยอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยนะครับ จะสูงกว่าหนัง พี วี ซี แน่นอน เวลาเราใช้งานนะครับ เราสามารถทดสอบจับได้นะครับ เวลาเราไปดูตามร้านเนาะ เวลา พี ยู นะครับ มันจะเหมือนเนื้อกระเป๋าดีๆเลย พอ เนื้อกระเป๋าดีๆนะครับ มันมีความทนทานหรือจะไม่หลุดล่อนของตัวของ หนังง่ายนะครับ แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะครับ ถ้ามันคืนตัวได้ดีเนี่ย แปลว่าเป็น เอ็กซ์ พี อี นะครับ จะไม่ดูดซึมน้ำคืนตัวได้ดีทำให้ตัวของพรมนะครับ เวลามันคืนตัวได้ดีเนี่ย มันจะไม่ขาดง่าย แล้วมันจะไม่ดูแฟบๆนะครับ พอเป็นแบบนี้มันจะสวยนะครับ งานติดออกมาแล้วมันจะเข้ารูป อันนี้แถวหน้านะครับ ส่วนอันนี้แถวหลัง ประมาณนี้ เนี่ยครับ ทะลุไปจนถึงข้างล่างเลยเนาะ สุดเลยนะครับ ส่วนเบาะที่สองนะครับ แม้กระทั่งใต้เบาะตัวนี้เขาก็ยังใช้เป็นตัวของ พรมนะครับเดี๋ยวผมพับขึ้นมาให้ดูเนี่ย สุดไปจนถึงข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับ ตรงไหนที่เป็นพรมเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้คือเราสามารถยกนะครับทำความสะอาดได้เลย ฉีดน้ำตากแดดไว้สักหนึ่งวันนะครับ ก็เอากลับเข้ามาใช้ได้นะครับ ถ้าวันไหนแดดแรงๆก็ครึ่งวันก็พอละ ก็ลองจับดูนะครับว่าแห้งไหม ถ้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลย เนี่ยครับ ส่วนลูกค้าหลายๆคนนะครับ มักถามว่า อ้าว ตรงเนี้ยรู้แหละว่ามี แต่ข้างบนเนี้ยมีไหมนะครับ ตัวของข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีแบบนี้ให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย ก็คือจะมีตัวของ ที่ปิดข้างบนนะครับ แม้จะไม่ใช่พื้น แต่ตัวนี้มันเป็นหนังกำมะหยี่เหมือนกัน เราก็เลยแปะให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อความเรียบร้อยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมมาติดที่หลังนะครับ งานก็จะประมาณนี้ แนะนำนะครับให้ใช้ของ QJ หรือที่ร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงก็แนะนำซื้อรุ่นนี้มันจะจบที่สุดและดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันได้มาตรฐานเข้ารูปใช้งานไปไม่มีปัญหานะครับ แล้วลูกค้าก็เปลี่ยนไปก็แฮปปี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับใจ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ